오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
ของเล่น
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่เราอยู่ที่
ซันโตรินีครับ
เอ่อครับซันโตรินีพาร์คนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของเอ่ออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆครับทั้งของแบรนด์เนมและก็ของทั่วไปนะครับ มีทั้งหลายยี่ห้อไนกี้อาดิดาสนะครับ ก็รวมไว้เยอะแยะนะครับ แต่ว่าจะเหมือนในห้างสรรพสินค้านะครับ แต่ว่ารูปแบบของการจัดวางร้านเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆสวนสนุกนะครับทำให้เราดูสนุกนะครับ ครับว่าไงครับคุณยอด
เอ่อที่นี่นะครับ ก็จะมีอะไรที่แบบแปลกใหม่นะครับ
ครับผม
ที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ ที่อื่นจะแบบเหมือนในห้างมีแอร์นะครับ
ครับ
แต่นี่ครับแบบ
ครับผม
open door นะครับ
ใช่ครับ Open Door นะครับ มองไปทางด้านอ่าซ้ายมือของผมนะครับ เนี่ยก็จะเป็นส่วนของสปานะครับ มีพัดลมบริการลูกค้าด้วยนะครับ ครับผม โอเคครับ ด้านด้านอ่าขวามือของผมนะครับ จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า อันนี้นะครับก็เป็นคล้ายๆ handmade นะครับ เสื้อยืดจาก cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคครับ ไว้พบกันที่สถานที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ
ไปเที่ยวสามชูกันเออของกินมีเย อะน่าดู มีเรื่องราวอยากให้รู้ตำนานตลาดร้อยปี หากคุณมาเที่ยวสุพรรณ ไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ ลองมาบ้านฉันบ้างสิ มาเที่ยวอำเภอสามชุกกัน จะพาไปบ้านขุนจำนง บ้านไม้สามชั้นเก่าเก่า แล้วฉันจะเล่าให้ฟัง ท่านขุนจำนงเขาคือใคร ไปเที่ยวสามชูกันเฮ้อของกินมีเยอะน่าดู มีเรื่องราวอยากให้รู้ ตำนานตลาดร้อยปี ตลาดเก่าๆบ้านฉัน มีร้านรวงมากมาย ดำเนินชีวิตกันต่อไป ฝรั่งเรียกไรมิวเซียม ร้านถ่ายรูปร้านขายยา ทั้งร้านค้าร้านขาย ร้านกาแฟอีกชื่นใจ The Old Chinese Market
เอ่อ ตอนนี้นะครับ เราได้มาถึงร้านขายของเล่นนะครับ ขายของเล่นเก่านะครับ เออก็จะมีของเล่นสังกะสีนะครับ แล้วก็ของเล่นเก่าๆนะครับ ที่หาได้ยาก
เที่ยวสามชูกันเฮ้อของกินมีเยอะน่าดู มีเรื่องราวอยากให้รู้ ตำนานตลาดร้อยปี หากคุณมาเที่ยวสุพรรณ ไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ ลองมาบ้านฉันบ้างสิ มาเที่ยวอำเภอสามชุกกัน จะพาไปบ้านขุนจำนง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเข้าสู่วันที่สองของการเดินทางของการดูงานในเชียงใหม่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราอยู่กันที่
ตลาดสามชุกนะครับ
ครับผม
อ่าประวัติความเป็นมานะครับ ก็ตลาดนี้นะครับ แรกเดิมนะจะเป็นตลาดน้ำนะครับ
ครับ
อ่าแต่ เวลาผ่านไปนะครับ คือการคมนาคมนะครับ ได้เปลี่ยนจากทางน้ำเป็นทางถนนแทนนะครับ
ครับผม
เขาก็เลยแบบ ตลาดนี้นะครับ ก็เลยแบบเงียบนะครับ
ครับ
และทางอำเภอสามชุกได้คิดได้คิด รวมหัวกันนะครับ ว่าจะทำยังไงดีจะให้ตลาดที่นี่นะครับ กลับมาคึกคืนเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครับเรือพื้นใช่ไหมครับ
ครับ เขาก็เลยคิดกันว่าจะรื้อฟื้นตลาดให้เป็นแบบตลาดในยุคเก่าๆนะครับ
ใช่ครับนี่คือส่วนของทางเดินของตลาดนะครับตลาดจะคงแบบบ้านไม้อยู่เหมือนเดิมครับ
ครับ โดยตลาดนี้ก็เขาจะเรียกว่าตลาดร้อยปีนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีประมาณสักเกือบสองร้อยปีได้แล้ว
ครับผม
โดยสภาพบ้านเรือนทั่วไปก็จะเป็นเป็นตึกตึกไม้นะครับ
ไม้ทั้งหมดเลย
ก็จะเป็นโอเคครับครับโดยก็จะมีพวกเสื้อผ้าสินค้ามากมายนะครับ
ครับสามารถหาของที่หาดูได้ยากนะครับจากตลาดนี้นะ
เช่นว่าเช่นอะไรบ้างครับ
โอเคครับ ก็จะมีพวกของเล่นที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ
ครับแล้วก็พวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า
ครับผมโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ
นะครับ
Taking a trip down.
เอ่อตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ที่ไหนครับ
สุพรรณบุรีครับ
เราอยู่กันที่บึงฉวาก
เอ่อบึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับ ที่ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะมีสัตว์น้ำเกี่ยวกับพวกประเภทปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็มนะครับ
โอเคครับ
Taking a trip down memory lane. Things have changed, one thing remains, that they will always have each other. And even though those days have gone, they know here is where they belong. There's some kind of magic in the air. Feel the warmth that only summer breezes can bring.
เอ่อวันนี้เราได้ไปทำอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้เราได้ไปเดินดูสัตว์น้ำครับ ดูดูอะไรบ้างครับคุณยอด
ดูจระเข้ อะครับ
เฮ้ยไบอันนายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ นี่บอกได้คำเดียวเลยว่านะบ่อนี้ถ้าตกลงไปนะรับรองว่าเหลือแต่กระดูกแน่นอน นี่คือนี่คือจระเข้นะ จระเข้ที่เอ่อผ่านการ ยำศึกมาอย่างโชคโชนนะตัวนี้เป็นอายุประมาณสามสิบปีนะ ดูจาก เหงือกและก็หางของเขานะรับรองได้ว่าถ้าตกลงไปนี่ตายอย่างเดียว นี่คือลูกๆของเขาโทนี่กับแองเจลิน่านะ และนี่ก็คือครอบครัวของเขา
แล้วก็ได้ไปให้อาหาร ปลา อย่างเมามันนะครับ
หนึ่งสอง
เด็กไทยปลา
และมีรอยห้ารอย
ครับแล้วก็ได้ไปเดินดูหงส์อะไรนะครับหงส์ขาว
หงขาวกับห่าน
โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
หิวมากเลยครับ
เอาทาน
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเขื่อนภูมิพลแล้วนะครับ อ่าเพิ่งลงมาจากรถนะครับ นี่คือบรรยากาศ นะครับรอบๆ
เปลี่ยนหมวกแล้วเหรอ อย่างไวอ่ะจะชัดเลย
ตอนนี้ขณะนี้ครับได้เราก็รอกุญแจครับ เพื่อที่จะเข้าห้องนะครับ เดี๋ยว เราไปต่อกันในห้องกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับ ก็เรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับโดยวันนี้เราก็ได้นอนพักที่ที่พักหนึ่งคืนแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมไปกินข้าวเจ็ดโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูงานประมาณแปดโมงหรือว่าเก้าโมง ครับ โดยบริเวณทั่วไปก็จะมี ห้องพักนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติ
สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่
ก็ อยู่ที่ เรือนรับรองครับที่จอดรถครับ เพิ่งกินข้าวกันเสร็จนะฮะ
ตอนนี้
ก็รอเวลาไปดูงานตอนเก้าโมงนะครับตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบห้าแล้ว ใช่ครับคุณยอด
ใช่ครับตอนนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับก็ไปถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกกันนะครับ
ในส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เลย ครับ
ครับ
ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
ในนามของประชาสัมพันธ์เขื่อนภูมิพลค่ะดิฉันทักษกรรัตนพรนนครขอกราบสวัสดีค่ะ และก็ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์และก็น้องๆจากวิทยาลัยตาปีค่ะ
ผลพลอยได้ที่อำนวยประโยชน์สุข นั่นคือ พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้เฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านหน่วย ซึ่งหากเราเปรียบเทียบกับการใช้น้ำมาผลิตไฟฟ้าแทนน้ำมันเตา นั่นหมายถึงประเทศของเราสามารถประหยัดเงินได้กว่า สองแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว
สวัสดีครับ อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่
คุ้มขันโตกครับ
อ่า
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ่ากินบุฟเฟ่ต์ขันโตกนะครับ
โดยจะมีเมนูอะไรบ้างครับ วันนี้ที่กินเข้าไป
อ่าอย่างเช่นนะครับ น้ำพริกอ่าน้ำพริกหนุ่ม
ครับ แล้วก็
น้ำพริกอ่อง
แล้วก็จะมีแกงแกงฮังเลใช่ไหมครับ
ฮังเลครับแต่รสชาติมันเหมือนกับ
แล้วแล้ว มัสมั่นบ้านเราใช่ไหมครับ
มัสมั่นบ้านเรานะครับ
แล้วก็จะมีอะไรนะแคบหมู
แคบหมูแล้วก็ไก่ทอด
แล้วก็จะมีหมี่กรอบนะครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ การแสดง
การแสดงก็จะมีแบบ อ่าทางเหนือนะครับ
ก็จะมีฟ้อนอะไรพวกนี้ครับต่างๆ โอเคครับ วันนี้เราก็ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
La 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 la. เจิญพี่น้องมาแอวดอยมาแอวบนดอยแสนเพลินหนักหนา มาแอวมาก้อยเมฆลอยเต็มฟ้าธรรมชาติงามตาเจิญมาแอวดอย บะเดียวเปิ้นพัฒนาบ่มีฟินมียาอยู่กันประสาคนดอย ถึงบ่มีคะน้าน้ำมันหอยแต่หมู่เฮาเจ้าดอยก็มีน้ำใจ เฮาอยู่แบบสบายสบายกินข้าวง่ายแล้วออกต้องออกนา ปลาควายออกไปไถนาหาปูหาปลาตามประสาหมู่เฮา ถึงจะได้เฮาก็เป็นคนดอยเฮาฮักสาวดอยบ่เคยไปกึดซอยดาว ดึกมาเฮามาให้หาหนุ่มสาวช่วยกันนับดาวหนุ่มสาวเจ้าดอย เชิญพี่น้องมาแอวดอยมาแอวบนดอยแสนเพลินหนักหนา มาแอวมาคอยเมฆลอยเต็มฟ้าธรรมชาติงามตาเชิญมาแอวดอยลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ
ครับวันนี้เราก็มาเดินดูดอกไม้รอบๆพระตำหนักนะครับ ก็มีดอกไม้พวกดอกไม้เมืองเหนืออะไรพวกนี้ครับ
เป็นดอกไม้เมืองเหนือดอกไม้เมืองหนาว
ใช่แล้วครับ สวยงามไหมครับคุณยอด
อ่าสวยงามมากเลยครับ ทั้งทั้งดอกไม้และผู้คนครับ
น่ารักพอๆกับสาวเมืองเหนือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนอีกครับ
เราก็จะ เดินดู เดินดูเดินชมดอกไม้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปกันที่
ก็เดี๋ยวพอจบนี่เดี๋ยวเราก็จะไปที่
ดอยสุเทพครับ
ใช่ครับ โอเคครับ
เชิญพี่น้องมาแอวดอยมาแอวบนดอยแสนเพลินหนักหนา มาแอวมากอยเมฆลอยเต็มฟ้าธรรมชาติงามตาเชิญมาแอวดอย บะเดียวเปิ้นพัฒนาบ่มีฟินมียาอยู่กันประสาคนดอย ถึงบ่มีคะน้าน้ำมันหอยแต่หมู่เฮาเจ้าดอยก็มีน้ำใจ
สวัสดีครับ ที่นี่เราก็อยู่กันที่
ม่อนแจ่มใช่ไหมครับคุณยอด
ใช่ครับ
ลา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  ลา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  เชิญพี่น้องมาแอวดอยมาแอวบนดอยแสนเพลินหนักหนา มาแอวมากอยเมฆลอยเต็มฟ้าธรรมชาติงามตาเชิญมาแอวดอย บะเดียวเปิ้นพัฒนาบ่มีฟินมียาอยู่กันประสา
ระยะการเดินทางก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆกี่กิโลครับ
ก็ประมาณห้าสิบกว่ากิโลครับ
ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อากาศยังไม่หนาวมากเท่าไหร่นะครับ
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ
เชิญพี่น้องมาแอวดอยมาแอวบนดอยแสนเพลินหนักหนา มาแอวมากอยเมฆลอยเต็มฟ้าธรรมชาติงามตาเชิญมาแอวดอย
แล้ว เมื่อกี้คุณเดมได้ไปชิมอะไรบ้างครับ
ก็เมื่อกี้ได้ไปชิมสตรอเบอรี่มาครับ
แล้วก็มีเหล้าอีกนะครับเหล้าสตรอเบอรี่นะครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เหมือนเหล้าขาวครับ แต่จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่
แล้วก็จะมีดีกรีเยอะกว่าใช่ไหม
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
สามสิบดีกรีนะครับ
โอเคครับ กินแล้วหายหนาวเลยใช่ไหมครับครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ใช่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ดอยสุเทพนะครับ บนยอดสูงสุดที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ
Taking a trip down memory lane.
รู้สึกไงบ้างครับคุณเอ็ม
ร้อนครับ
ร้อนนะครับ
ก็ทางนี้ก็จะเป็นตัวเมืองเชียงใหม่ครับ
ครับผม ก็มีคนมาสักการะบูชามากมายนะครับ มีขายอุปกรณ์ในการเข้าไปไหว้พระธาตุนะครับ ก็ตอนนี้ก็สิบเอ็ดครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปทานข้าวกัน แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่นี่กันสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ไงก็เดี๋ยวไว้จะมีสถานที่อื่นมาแนะนำอีกนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ